ปีศาจแห่งสุสานบลากอด ที่ใจกลางย่านเนเรโบร ในกรุงโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก มีสุสานเก่าแก่แห่งหนึ่งชื่อว่าบลากอด Cemetery วันนี้มันกลายเป็นสวนสาธารณะสำหรับเดินเล่นของผู้คนทั่วไป แต่หากย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 18 นี่คือที่ซึ่งเล่าลือกันว่า ปีศาจตนหนึ่งเคยอาศัยอยู่ และเสียงกระซิบในเงามืด ก็ยังคงก้องอยู่จนถึงทุกวันนี้ เรื่องเล่าของปีศาจแห่งสุสานบลากอด เริ่มต้นในปี 1760 หลังการระบาดของกาฬโรคครั้งใหญ่ ผู้คนนับร้อยถูกฝังไว้ที่นี่อย่างเร่งด่วน ในยุคนั้น สุสานเต็มไปด้วยหลุมศพไร้ชื่อ และว่ากันว่าบางศพไม่ได้ตายอย่างสงบ มีบันทึกของนักบวชชาวลูเทอแรนผู้หนึ่งชื่อว่าอีริก บรันเซน เขาเขียนไว้ว่ามีบางคืนที่เห็นเงาร่างสูงใหญ่สีดำ มีดวงตาเรืองแสง ยืนอยู่ปลายหลุมศพก่อนจะหายวับไปกับสายลม ผู้คนเริ่มเรียกเงานั้นว่าบลอสคูเกนหรือเงาแห่งเลือด บางคืนมีเสียงคล้ายเสียงกรนต่ำๆดังขึ้นจากใต้ดิน หลายครั้งมีรายงานการพบศพสัตว์ป่าที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆใกล้สุสาน แม่ชีในโบสถ์ใกล้เคียงเล่าว่า เคยเห็นชายในชุดคลุมสีดำเดินเข้ามาในโบสถ์กลางดึก และเมื่อเธอเดินตามก็พบเพียงความว่างเปล่ากับกลิ่นเน่าเหม็นแรงจนน้ำตาไหล ในปี 1823 เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าโยฮันเนส หายตัวไปขณะวิ่งเล่นใกล้สุสาน ผ่านไป1 สัปดาห์ ร่างของเขาถูกพบในหลุมศพเปิดโล่ง พร้อมรอยกรีดบนแขนทั้งสองข้าง ชาวบ้านต่างเชื่อว่า ปีศาจในสุสานได้บูชายัญเด็กเพื่อรักษาพลังของมัน ต่อมามีการนำไม้กางเขนขนาดใหญ่และน้ำมนต์มาปักไว้ตามมุมต่างๆของสุสาน แต่เหตุการณ์ประหลาดก็ยังไม่หยุด มีรายงานเสียงเคาะจากในโลงศพ ทั้งที่ไม่มีใครฝังใหม่ในช่วงนั้นเลย ปีศาจแห่งบลอกอดถูกเล่าขานว่าชอบปรากฏตัวในคืนเดือนมืด และเหยื่อที่มันเลือกมักจะเป็นคนที่หลงทางเข้ามาในสุสานเพียงลำพัง ตำนานบางฉบับบอกว่า มันเคยเป็นบาทหลวงผู้ถูกสาปเพราะทรยศต่อคำสัตย์ของตน ร่างของเขาถูกฝังทั้งที่ยังไม่ตาย จิตวิญญาณจึงเต็มไปด้วยความเครียดแค้นและบ้าคลั่ง ปัจจุบันสุสานบลอกอดกลายเป็นพื้นที่สาธารณะ เด็กๆ เล่นสเก็ตบอร์ดบนทางเดิน ผู้สูงอายุนั่งอ่านหนังสือบนม้านั่งไม้ แต่ยังมีเสียงกระซิบจากคนท้องถิ่นว่า ทุกๆปีจะมีหนึ่งคืนที่เงาดำกลับมา และหากคุณอยู่ในสุสานหลังเที่ยงคืน เสียงก้าวเดินเบาๆ อาจใกล้กว่าที่คุณคิด นักเขียนท้องถิ่นคนหนึ่งเคยเขียนไว้ว่า ในบลอกอด ความตายไม่เคยสงบ และหากคุณคิดจะเยี่ยมชมสุสานแห่งนี้ในตอนกลางคืน แนะนำว่า อย่าเดินคนเดียว และอย่าตอบรับเสียงเรียกจากเงามืด เพราะปีศาจอาจกำลังรอคุณอยู่